สวัสดีครับ ผมนายเจตนาสุขกิจครับ มาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ วันนี้ผมอยู่ที่ซุ้มของสมาคมคนพิการนะครับ ที่งานโอท็อปเดี๋ยวผมจะสอบถามว่าวันนี้เขาเอาสินค้าอะไรมาแสดงในงานนี้บ้างนะครับครับสวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าอะไรมาโชว์ในงานบ้างครับ
อันนี้มีสินค้า แก้ปวดแก้บวมตาบุลิมค่ะโอท็อป5 ดาวค่ะเนาะ
เป็นโอท็อป5ดาว เป็นสินค้าที่ทำจาก
สมุนไพรจีนสกัด 20 ชนิดค่ะ
20 ชนิดเลยแล้ว
ค่ะ
สินค้านี่มีเกี่ยวพันกับคนพิการยังไงครับ
คือว่า ขายแล้วไปช่วยคนเหลือคนพิการที่เป็นคนรู้จักที่มาขายในบูธนี้ค่ะ
อ๋อ คือเป็นการทำบุญด้วย
เป็นการเรียกว่าเป็นการถวายแบบเป็นคริสเตียน
อ๋อ เป็นคริสเตียน อ๋อครับ ก็แล้วสินค้าตัวนี้มีตั้งที่อื่นนอกจากที่ในงานนี้หรือเปล่าครับ
มันก็มีตามบูธไปตามที่โรงพยาบาลบ้างแล้วก็ตามกระทรวงค่ะเนาะไม่อยู่เป็นที่มาก
อ๋อครับ ก็ได้ความรู้พอสมควรก็ มากครับ
นะคะชื่ออะไรเราอ่ะเก่ง